บินบินพร้อมเลยอ่ะอันนี้ไปฮับไอ้มัน ไปฮับลูกค้า
ตรวจเช็คสภาพกรองแอร์ค่ะ โอ้โห สภาพกรองแอร์นะคะ หนูเข้ามาแทะตัวประเก็นฟองน้ำนะคะ อุดตันกรองแอร์ค่ะ
รถ Honda CRV g สาม นะครับ ช่างลงมือ ถอดรื้อแล้วนะครับ สายใหญ่นะครับ มีคราบน้ำมัน แล้วก็คอมแอร์นะครับ ด้านล่างก็มีคราบน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะได้รื้อออกมา ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะครับ
ช่างถอดคอมแอร์รถ Honda CRV ออกมาเรียบร้อยค่ะ ตัวสภาพตัวคอมแอร์ก็มีคราบอย่างที่เห็นค่ะ ก็เดี๋ยวถอดชุดคลัตช์แอร์ออกและเดี๋ยวนำไปเช็ครั่วค่ะ จัดการโคมถ่ายน้ำมันคอมค่ะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยค่ะ ภายในคอมแห้งเลยนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำมันคอมหายไปไหน แต่ตัวคอมแอร์นะคะ มีคราบ อย่างที่เห็นก็เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดและนำไปเช็ครั่วค่ะ ล้างความสะอาดคอมแอร์ค่ะ
เช็ครั่วคอมแอร์รถ CRV g สาม นะครับ คอมแอร์ยังไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ เดี๋ยวให้ช่างไปประกอบ ชุดหน้าคลัตช์ใหม่ ตัวแผงแอร์นะครับ ก็รื้อถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวจะได้ ฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ครั่วด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะครับ ที่อยู่ด้านในกระบอกนี้นะครับ วันนี้ควรเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลนะครับผม นะดำมาก เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ตัวใหม่ให้ด้วยนะครับ ก็จะขาวนะครับ แผงแอร์รถ CRV เจ็ดสาม นะฮะ เดี๋ยวจะฉีดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็นำไปเช็ครั่วนะครับ น้ำที่ออกมาก็ดำนะฮะค่อนข้างขุ่นอุดตันนะครับ ค่อนข้างสกปรก เช็ครั่วแผงแอร์รถ CRV g3 นะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดภายนอกนะครับ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะ เดี๋ยวจะให้ช่างประกอบลงรถนะครับ พัดลมสองตัวนะครับ ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับที่เสีย เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมนะฮะ ล้าง ทำความสะอาดใบพัดแล้วก็โครง พัดลมนะฮะ ถอด ตัวมอเตอร์พัดลมนะฮะที่เสีย แล้วก็ใบพัดนะฮะ เดี๋ยวจะได้ไปล้างทำความสะอาดนะครับ ช่างถอดมอเตอร์พัดลม รถ CRV g3 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นด้านฝั่งคนขับนะฮะ ล้างทำความสะอาดใบพัดนะครับ ตัวโครงพัดลมนะฮะ ก็ใบพัดนะครับ ฉีดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ
เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ CRV g3 คันนี้ค่ะ ก็จะมีตัวมอเตอร์พัดลมนะคะ ที่ตัวนี้ของเก่าเสีย อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ ก็ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนพร้อมกันทั้งสองตัวนะคะ ตัวมอเตอร์ก็จะมีอายุการใช้งานพอๆกันค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ สายใหญ่ที่รั่ว เปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ เปลี่ยนลูกยางโอริงข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมใหม่ เปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ CRV g3 คันนี้ค่ะ คอมแอร์ของรถ Honda CRV g3 ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่ลงคอมเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวชุดคลัตช์เก่านะคะ ที่ช็อตไหม้ไม่ทำงานเสีย และ เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ค่ะ รถ Honda CRV ช่างจัดการประกอบอะไหล่ลงรถค่ะ คอมแอร์ลงรถเรียบร้อยค่ะ นี่คือสภาพสายพาน ตัวสายพานนะคะ ร่องลึก สายพานแข็ง ตอนนี้ระบบแอร์นะคะ สร้างความเย็นได้อยู่ที่ แปด องศา อุณหภูมิรอบๆรถอยู่ที่ สามสิบแปด องศาค่ะ นะเวลาตัดนะคะ ก็จะเห็นว่ามันกระชาก ตรงนี้นะคะต้องให้ช่างเครื่องตรวจเช็ครอบ ของการเดินเบานะคะ และตรวจเช็คสายพาน ตรงนี้ต้องควรรีบทำอย่างด่วนค่ะ ซึ่งตอนที่คอมแอร์ทำงานนะคะ ระบบเครื่องยนต์จะมีรอบชดเชยให้ส่วนคอมแอร์ ซึ่งตอนนี้ระบบ ชดเชยของคอมแอร์นะคะ มีปัญหาก็ต้องเข้าไปตรวจเช็คอย่างด่วนค่ะ พัดลมไฟฟ้าทำงานทั้งสองตัวค่ะ ค่าความร้อนของแอร์ปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ เราซ่อมความเย็นออกมานะคะ เพื่อที่จะให้แอร์ตัดต่อ การ คอมแอร์ตัดต่อนะคะ รถก็จะประหยัดน้ำมัน ระบบความร้อนของเครื่องยนต์ปกติค่ะ ตอนนี้ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ low speed พัดลมอยู่ที่ สาม ขีดค่ะ แอร์เย็นได้อยู่ที่ เจ็ด องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ก็ปกตินะคะ